สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนครับ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมในวันนี้ ต่อจากหน่วยการเรียนรู้ครั้งที่แล้ว มาในตอนที่สองของเรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนานะครับ ยังอยู่ในหัวข้อของการบริหารจิตและเจริญปัญญา โดยมาตรฐานและตัวชี้วัดคือเห็นคุณค่าและสวดมนต์แผ่เมตตา มีสติที่เป็นพื้นฐานของสมาธิในพระพุทธศาสนา หรือการพัฒนาจิตตามแนวทางของศาสนาที่ตนเองนับถือได้นะครับ หากเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า แปดสิบเอ็ด และหน้า แปดสิบสอง นะครับ ในหัวข้อการพัฒนาจิตตามแนวทางของพุทธศาสนาครับ เรามาดูเรื่องของความหมายของสติสัมปชัญญะ สมาธิและปัญญากันนะครับ สติคือความระลึกได้รู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ทั้งในการเรียนและการทำงาน ส่วนปัญญาคือความรอบรู้ ความมีปัญญาจะสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ครับ และสมาธิคือการควบคุมจิตใจให้มุ่งมั่น แน่วแน่อยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งครับ และวิธีการปฏิบัติตนในการบริหารจิตและเจริญปัญญานะครับ เราสามารถปฏิบัติได้โดยการนั่งสมาธิคือให้ใช้ขาขวาทับขาซ้ายนะครับ มือขวาทับมือซ้าย วางมือไว้บนหน้าตัก นั่งหลังให้ตรงนะครับ หลับตา รวมทั้งมีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา สามารถกำหนดลมหายใจเข้าออกครับ การหายใจเข้าภาวนาว่าพุทธ หายใจออกภาวนาว่าโธครับ เรามาดูเรื่องของการฝึกการยืน การเดิน การนั่ง และการนอนอย่างมีสติกันนะครับ ในข้อที่หนึ่งเลย การยืนคือยืนในอาการที่สงบ มีจิตใจจดจ่ออยู่กับการยืนนะครับ สอง การเดินก็คือรู้ว่ากำลังเดิน แล้วก็มีสติอยู่กับในขณะที่เรากำลังเดินนะครับ สาม การนั่งคือนั่งด้วยอาการสงบ จิตใจจดจ่อต่อการนั่ง เช่น การนั่งเรียนหรือการนั่งทำงานการบ้านออนไลน์อยู่นะครับสี่ การนอนก็คือให้มีสติรู้ตัวว่านอนอยู่นะครับ ผลดีทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของสตินะครับ อยู่กับตัวไม่ประมาท และก็เป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ ต่อไปครับเป็นการฝึกกำหนดรู้ความรู้สึกเมื่อตาเห็นรูป หูฟังเสียง จมูกดมกลิ่น ลิ้นลิ้มรส กายสัมผัสสิ่งที่มากระทบ ใจรับรู้ธรรมารมณ์นะครับ ในส่วนแรกเรามาดูเรื่องของตา ตาดูสิ่งที่อยู่ภายนอกครับ ทำให้เรารู้ว่าสิ่งต่างๆประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ สามารถบอกได้เมื่อเรามองเห็น ต่อไปหูนะครับ เราฟังเสียง เพื่อให้รู้ว่าฟังเรื่องอะไรอยู่ มีสาระสำคัญอย่างไร เช่น ตั้งใจฟังคุณครูสอนอยู่ ส่วนของจมูกนะครับ เป็นการดมกลิ่น เมื่อเราได้กลิ่นก็จิตก็จะรู้ว่านั้นกลิ่นคือกลิ่นอะไร เช่นกลิ่นดอกไม้หอม หรือกลิ่นของขยะอย่างนี้นะครับ ส่วนลิ้นเป็นการรับรู้รส ซึ่งจะสามารถแยกความแตกต่างของรสอาหารได้ เช่นน้ำตาลนะครับ มีรสหวาน หรือว่าเกลือนั้นมีรสเค็มแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปกายสัมผัสนะครับ เป็นเรื่องของการรับรู้สิ่งที่มาสัมผัสกายได้ว่ามีลักษณะอย่างไรนะครับ เช่น น้ำแข็งมีความเย็น สำลีมีความนุ่มอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใจเนี่ยเป็นเรื่องของการรับรู้สภาพแวดล้อมต่างๆที่เกิดขึ้น เช่น ดีใจหรือเสียใจอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะเหมือนประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับ เพียงแต่ในเชิงของพุทธศาสนานะครับ ก็จะมีใจเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เป็นเรื่องของการรับรู้ และลำดับสุดท้ายครับ เรื่องการฝึกให้มีสมาธิในการฟัง การอ่าน การคิด และการถาม รวมถึงการเขียนนะครับ การฝึกสมาธิมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อให้เรามุ่งมั่นแน่วแน่ในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่น ฝึกให้เราฟังอย่างมีสมาธิอ่านนะครับ คิด ถาม แล้วก็เขียน ซึ่งจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในบทเรียนนั้นมากยิ่งขึ้น เราลองมาดูตัวอย่างที่คุณครูยกตัวอย่างให้นะครับ เช่นการฟังก็คือฟังด้วยความตั้งใจฟังว่าผู้พูดเขาพูดอะไรอยู่หรืออ่านนะครับ รู้ว่าเราอ่านเรื่องอะไร เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร มีอะไรเป็นสาระ จำได้ไหม มีความเข้าใจยังไง คิด ก็คือเมื่อฟังแล้วอ่านจนเกิดความรู้แล้วเรานำมาวิเคราะห์นะครับ นั่นคือการคิด ต่อไปถาม เมื่อฟังอ่านคิดแล้วเกิดความสงสัย เราควรถามเลยครับ ถามให้เกิดความเข้าใจแล้วก็เกิดประโยชน์ต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วย ส่วนการเขียนเมื่อฟังอ่านคิดถามจนเกิดความเข้าใจแล้ว จึงนำมาเขียนกันลืมครับ และในวิดีทัศน์ต่อไปนะครับ เราจะมาทำแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบสาม และหน้า แปดสิบสี่ ในเรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของพุทธศาสนากันนะครับ ในวิดีทัศน์ที่สองนะครับ เราจะชวนเด็กๆมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ ที่หน้า แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ พร้อมแล้วเปิดไปพร้อมกันเลยครับ ต่อไปเราจะทำแบบฝึกหัดนะครับ ในกิจกรรมที่สอง เรื่องของการพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนาครับ โดยข้อที่หนึ่งขอให้เด็กๆสังเกตภาพอุบัติเหตุแล้วตอบคำถามนะครับ ในภาพนี้สังเกตจากชัดเจนเลยใช้ตามที่เราเรียนกันไปเมื่อกี้นี้ใช้ตาดูใช่ไหมครับ เมื่อสิ่งที่เราเห็นอยู่ต่อหน้านี้คืออะไร และอะไรทำให้สาเหตุทำให้เกิดเหตุการณ์ในภาพนี้ขึ้น คำตอบอย่างแรกเลยสิ่งที่น่าจะมาเลยคือการขาดสตินะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเลย อีกคำหนึ่งที่เหมาะที่จะใช้ในภาพนี้ก็คือ การประมาทนะครับ การขาดสติแล้วก็การประมาท นักเรียนจะป้องกันเหตุการณ์ในภาพไม่ให้เกิดขึ้นกับตนเองและคนรอบข้างได้อย่างไร ฉะนั้นเมื่อจะทำอะไร จะทำอะไรหรือสิ่งใดก็แล้วแต่ จะต้องมี สติ นะครับ แล้วก็ต้อง ไม่ ประมาท นะครับ ต่อไปไปดูข้อที่สอง นะครับ เรามาวิเคราะห์ เรามาวิเคราะห์ผลของการมีสติสัมปชัญญะและสมาธิ รวมไปถึงปัญญาลงในแผนภาพความคิดดังต่อไปนี้ อันแรกเลยคือการมีสติสัมปชัญญะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือต้อง รู้ตัว ว่า ตนเอง กำลังอะไรครับ กำลังคิด ทำ อะไร อันนี้เป็นเรื่องของผลที่เกิดขึ้น การมีสมาธิข้อที่สองมีผลเกิดขึ้นอย่างไร การมีสมาธิเราก็จะจิตใจ สงบ รวมไปถึง เรียนรู้ สิ่งต่างๆได้ดี ต่อไป คำสุดท้าย การมีปัญญา การมีปัญญาผลที่เกิดขึ้นก็คือ ประสบ ความสำเร็จ ในทุกๆด้านหรือ สามารถแก้ปัญหา ต่างๆได้ ในข้อที่สามครับ นักเรียนเสนอวิธีการเคลื่อนไหวร่างกายโดยการยืน เดิน นั่ง และนอนอย่างมีสติลงในแผนภาพดังต่อไปนี้ เริ่มด้วยจากการยืนก่อนนะครับ ยืนก็คือยืนด้วยอาการที่ สงบ ครับ จิตจดจ่ออยู่กับการยืน นะครับ อาการสงบจิตจดจ่ออยู่กับการยืน ต่อไปการเดิน เราก็ต้องรู้ตัว ว่า กำลังเดิน อย่าง มีสติ ต่อไปครับ การนั่งล่ะ นั่งก็คือ นั่ง อย่าง สงบเหมือนกัน จิตจดจ่ออยู่กับการนั่ง ส่วนการนอน นอนอย่าง มี สติ ฉะนั้นทุกอย่างย่อมต้องรู้อยู่เสมอ นะครับ ต่อไปการฝึกปฏิบัติ การยืนเดินนั่งนอนอย่างมีสตินี้ก่อให้เกิดผลอย่างไร ทำให้ ทำให้มี สติ จดจ่อ กับสิ่งที่ กระทำหรือสิ่งที่ทำอยู่นะครับโดยที่ อีกตัวหนึ่งเลยที่สอนมาตั้งแต่อันแรกที่เราเจอกันเลยก็คือ ไม่ประมาท นะครับเด็กๆบันทึกลงไปที่หน้าแปดสิบสี่ให้เรียบร้อยเลย แล้วพบกันในวิดีทัศน์ที่สามนะครับในวิดีทัศน์ที่สามเราจะมาทำในหนังสือที่หน้าแปดสิบห้ากับแปดสิบหกพร้อมกันนะครับ เรามาดูแบบฝึกหัดที่หน้าแปดสิบห้ากันต่อนะครับ นักเรียนเขียนอธิบายวิธีการใช้ประสาทสัมผัสอย่างมีสติลงในช่องว่างที่กำหนดให้นะครับก็จะประสาทสัมผัสที่เราเรียนกันก็จะมีตาหูจมูกลิ้นกายนะครับแล้วก็ใจเนี่ยเพิ่งจะเติมเข้ามาในส่วนของพระพุทธศาสนาเรา ตาใช้เพื่ออะไรเอาแบบเอาแบบชัดเจนเลย ใช้ดูแล้วก็ พิจารณา ใช้ดูแล้วก็พิจารณาสิ่งต่างๆครับตอบตาม ความคิดของเราเลยต่อไปหู ใช้ ฟัง เสียง นะครับ อันนี้เติมเข้าไปหน่อยหนึ่งคือ จับใจความ สาระสำคัญจากเรื่องที่เราฟังด้วย เป็นประเด็นหลักเลยนะครับ ต่อไปจมูก แน่นอน ดมกลิ่น ครับจมูกดมกลิ่นต่างๆนะครับให้เรารับรู้ด้วยว่า กลิ่นอะไร ต่อไปนะครับ ลิ้นล่ะ ใช้รับรู้ รสของ อาหาร นะอย่างที่เราพูดคุยกันไปในตอนอธิบายในคลิปวิดีทัศน์แรกนะครับต่อไปกาย รับรู้สิ่งที่มาสัมผัส รับรู้สิ่งที่มาสัมผัส ส่วนใจ เราใช้คำว่ารับรู้ สิ่งที่มากระทบ นะครับ ต่อไปในข้อที่ห้า ให้นักเรียนฝึกยืนเดินนั่งและนอนอย่างมีสติแล้วบันทึกผลในส่วนนี้ครูให้เด็กๆบันทึกผลด้วยตนเองนะครับส่วนข้อด้านล่างคุณครูจะช่วยเขียนหน่อยนึงก็คือการฝึกสติให้มีประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิตเนี่ย ข้อที่ ช่วยที่สุดก็คือเรื่องของ จิตใจสงบ นะครับ มีสมาธิ แล้วก็มีสติ นี่จึงเป็นสาเหตุหลักในการปฏิบัติต่อการดำรงชีวิตนะครับ ต่อไปพี่เอาจะพาไป หน้าสุดท้ายเลยในหน้า แปดสิบห้า นะครับ ในหน้า แปดสิบห้า ข้อที่ หก ให้นักเรียนสรุปความรู้ความเข้าใจเรื่องการพัฒนาจิตตามแนวทางของพระพุทธศาสนา นะครับ ข้อนี้เราจะต้องสรุป ช่วยกันสรุปแหละ ครับ สรุปได้ว่า การเคลื่อนไหว การเคลื่อนไหวร่างกาย โดยอะไรบ้างครับที่เราเรียนไป โดย ยืน เดิน ใช่ไหมครับ นั่ง และก็นอนเนี่ย ทุกอย่างการฝึกเนี่ยจะต้องใช้ ความรู้สึก รวมถึง ประสาทสัมผัส ทั้งห้าเมื่อกี้นี้เนาะ แล้วก็รวมด้วยใจด้วยนะครับ การบริหารจิต และเจริญปัญญาเนี่ย ช่วยเรื่องอะไรบ้าง การบริหารจิตและเจริญปัญญาช่วยเรื่อง ช่วย ให้ มีสติ มี สมาธิ นะครับ และสิ่งสุดท้ายเลยก็คือ ไม่ ประมาท ในการ ดำเนินชีวิต นะครับ เด็กๆบันทึกตามในหน้า แปดสิบหก เลยนะครับ และในส่วนด้านล่าง ในที่เป็นแบบ พัฒนาทักษะการทำข้อสอบแบบปรนัยเนี่ยนะครับ เราจะมีแบบทดสอบส่งไปยังลิงก์ให้เด็กๆอีกทีหนึ่ง คุณครูจะส่งลิงก์ไปยังไลน์รับงานของทุกห้องนะครับ ขอบคุณมากครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ